สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่เกม Side Effect นั่นเองนะครับ สำหรับในเกมนี้เนี่ยก็จะมีเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจจากเกม Buckshot Roulette นะครับ เป็นอารมณ์เหมือนว่าให้เราเสี่ยงดวงไปมาด้วยการกินยานั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้เนี่ยผมจะโชคดีสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมเลยครับ แต่ระบบเกมอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่า โอ้โห นี่หน้าตาคนไข้เหรอเนี่ย แต่อาจจะมี ที่แตกต่างออกไปด้วยนะครับ ผมทำอะไรอะ นี่คืออะไรวะ อ๋อ โอเค ในกล่องนี้นะครับ มีบรรจุไปด้วยยาหลอกสามชนิด แล้วก็ยาที่ตายจริงหนึ่ง หนึ่งเม็ด เออ ยาหลอกสามเม็ด แล้วก็ยาที่ตายจริงหนึ่งเม็ด โอเค คือหนึ่งในสาม เอ้ย หนึ่งในสี่เหรอ แล้วทำไมผมเปิดก่อนวะ อะไรดีวะคุณผู้ชม อันนี้แล้วกันใกล้ตัว เฮ้ยเหี้ย โอ้โห กูโดนเลยเหรอ เป็นไง อ้าว เหี้ยตายเลยครับ อ๋อ เลือดคือข้างบน อืม มันก็รอดหมดแล้วปะ ที่ผมเข้าใจ เออ โอเค รอดละ มันก็รอดเหมือนกัน เหี้ยแม่งสวยจัดอะ กินเม็ดแรกก็โดน มีไอเทมมาแล้วครับ อันนี้เป็นเครื่องจำลองนะครับ เหมือนว่าเดาว่าว่าถ้าเราเล่นแบบนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นปะ ประมาณนั้นปะ อ๋อ อันนี้คือตัวทดสอบยานะครับ ก็คือเป็นการดูว่า เหมือนเปิดไพ่อารมณ์ประมาณนั้นนะ เหมือนเราดูก่อนได้ว่าเม็ดที่เราจะเลือกเนี่ย เป็นเม็ดที่เป็นยาหลอกหรือว่ายาที่เราตายจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นวัคซีนนะครับ เป็นการกำจัดผลข้างเคียงจากการกลืนยาเม็ดถัดไปนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนผ่านเธอเราไปอะ อันไหนดีอะลองใช้นี่ก่อนละกัน อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวมันได้หมดเลย อ๋อ ได้สองอัน เฮ้ย ตัวนี้อะไรวะเนี่ย โอเค อันนี้คือยาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คืออะไร โอ้โห ยาหลอกหนึ่ง เอ้ย ยาหลอกสอง ตายจริงหนึ่งครับ อันไหนดีวะ อันนี้สามในหนึ่ง อันนี้สองในหนึ่ง ของผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเอานี้แล้วกัน เหมือนเดิม เฮ้ย เชี่ย มาแล้วทั้งสองอันเลยนี่ว่า อันนี้ก็คือ ด้านที่เราถ้าเราอะไรหมดก่อน อันนี้ อันนี้ถ้าถือว่าเราหมดก่อน เราชนะนะครับ แต่ถ้าอันนี้เราหมดก่อนเราแพ้ อันนี้คือหัวใจเรา อันนี้คือเหมือนเราเป็นโรคอยู่ตอนนี้เราต้องการยาประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันต้องการอีกสี่หลอดเพื่อจะหาย เราต้องการอีกสี่หลอดเพื่อจะ ชนะมัน เออ สามหลอดนะครับ อันไหนดีนะ อันนี้แล้วกัน อยู่ข้างหน้ามันด้วย โอเค ถูกครับ ยังไง ยังไง แล้วมันใช้เครื่องว่ะ แล้วกดปุ่มเหรอ แล้วมันมองอะไรวะ เฮ้ยแล้วมันกินยาไป อันนั้น เอ้ย โกงปะวะ ใช้อะไรวะ เฮ้ยมันกินไปแล้วมันดูเหมือนจะรอดแล้วด้วยนะ ไม่เอาดีกว่าว่าอันนี้ก่อน อันนี้โอกาสยังดูเยอะกว่า เป็นไง โอ้ยดวงเดียวอะ เฮ้ยมันใช้อะไรกันวะ เดี๋ยวเราน่าลองใช้บ้างดิ มันมีค้อนด้วยนะครับ เราไม่มีค้อนนะ ถ้ามันไม่ตายนี่แสดงว่ามันต้อง เอ้ย บ้า แสดงว่าเม็ดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กินไปนี่คือโดนแน่ ลองใช้ดิ ได้ไงวะ เฮ้ย หรือว่าเราเลือก โอ้ยนี่มันก็เหลือ มันรอดไปสองก็เหลือ อันนี้ก็หนึ่งในสองนะ แต่เนี้ยโดนแน่นอน เอานี้แล้วกัน เอ้ยนี่ดีกว่า ไอเทมมันช่วยอะไรผมวะ ตอนเนี้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค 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 เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ถ้าเรามีไอเทมชิ้นนี้ใช่ไหมครับ แล้วในในกระเป๋าเราเนี่ย มีอะไรที่เราอยากได้เพิ่ม สมมติผมมีอันนี้ใช่ไหม ตัว test ยา ผมจากมีหนึ่งอันใช้ไอเทมนี้ไปด้วย ก็จะเป็นสองอัน ผู้ชมเข้าใจปะ น่าจะเข้าใจได้อยู่นะ โอเคผมใช้อันนี้แล้วกัน จะดูว่าอันนี้ใช่ไหม test หน่อยดิ โอเค ยิ้มแสดงว่าใช่ งั้น save ครับ กูแดกนี้แหละ หายเลยดิวะ ราวนี้น่าจะชนะแล้ว สวยครับ หายเลยเว้ย โอ้เชี่ย เราเราไปเริ่มใหม่อะ เฮ้ย มันใช้เพิ่มไอเทม เอ้ย แต่มันไม่มีกับในกระเป๋าไม่ใช่หรอ ไม่นั้นไม่ save นะ โอเค ตาย ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวรีบตายน้อง ดูมันจะเหลืออีกหลายราวเลย อืม ไอ้เหี้ยไม่มี skip turn แล้วอะยังไงก็โดน อันเนี้ย มัน ยังไงก็โดนอันเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาพดำงี้ ไอเทมมาแล้ว ผมว่า skip turn ก็ดีอยู่นะ เออ skip turn กลับมานี้แล้วกัน ไอเทมที่เรายังไม่ได้ลอง โห อันนี้ หนึ่งในห้า หนึ่งในสาม แล้วก็หนึ่งในสอง โอเค มันก็ต้องเอาทุกอันอะ อันนี้หนึ่งในห้าวันนี้ก่อนนะ เม็ดแรกคุณโดนนี่โอ้ยรอดวะ ยังไงไอ้มันใช้เทพไม่หยุด โอ้โหเอา ที่เรียกว่า กินยาไม่ทันไปแล้วจะไม่โดนนะครับ โอ้ได้สแกนด้วย ยิ้มปะ ไม่รู้อันนี้เราไม่รู้ แต่ถ้ามันไม่เลือกกินแสดงว่า <laughs> โอเคเม็ดนั้นไม่ปลอดภัย แต่นั้นมันสองในหนึ่งแสดงว่าผมกินเม็ดนี้ดีกว่าใช่ปะ เพราะมันรอดไปแล้วหนึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นเม็ดที่รอดเพราะอันนี้มันสแกนไปแล้วแล้วมันไม่กินเออหรือมัน อาจจิตวิทยาใส่ผมก็ได้ โอเค เอ้าแล้วทำไมอันนี้ผมกลับมาวะ เฮ้ยทำไมนี่ผมมากกว่ามันวะเนี่ย อ้าวงงแล้วทีนี้ อันนี้แล้วกัน ไหนดูสิ เฮ้ยเมื่อกี้มันลดสองเลยเหรอหรือลดหนึ่ง ยังไงตาโปน รอดปะ ผมยังไม่ได้ใช้ไอเทมเลยอะ ผมว่ายังมีโอกาสอยู่ครับ ยังไม่ค่อยริบหรี่เท่าไหร่ น่าจะไม่โดนนะ โอ้ โอ้โหดวงอย่างดี เนี่ยมันก็ดวงดีเหมือนกันวะ เฮ้ยทำไปทำมานี่มัน สถานะเดียวกับผมแล้วเนี่ยหัวใจสองแล้วก็ เข็มสองเนี่ย ไม่ไหวละต้อง ต้องเทสยาหน่อยครับ อันนี้มัน อันนี้น่าจะโดนแหละ โอเคชัดเจน มันหนึ่งในห้าก็แสดงว่าอันนี้รอด เออนี่รอดใช่ ชนะว่ะรอบนี้ โอเค ก็คือเหมือนว่าถ้าเป็นการตายแล้วมันก็จะ หัวใจหายไปเลยนะครับ โอ้โห ก็แบบนี้เรากินให้ตายไปเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ ในเมื่อหัวใจมันหายไปเลยอะ แม่งคือเท่าเราแล้วนะตอนนี้ ทำไงดีครับ อืมอันนี้โดนแน่อันนี้โดนแน่อันนี้มีสิทธิ์ที่จะ ไม่เอา skip turn ดีกว่าผมไม่มั่นใจ ผม คืออะไรทุบ ทุบเอาทำลายยาทิ้งเหรอ มันมองอะไรวะ มึงร่องรอยอะไรเนี่ย เป็นไรเป็นไรเฮ้ย หน้าตาแปลกๆ เฮ้ยคืออะไรเป็นไรเป็นไรเอ้ย อะไรทำไมอ่ะ นี่มันบั๊กปะเนี่ยเอาดี ชัดเจนนะครับน่าจะบั๊กโอเคเอาใหม่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถือว่าเป็นการเรียนรู้เกม ผมพอจะเข้าใจแล้ว มา ไม่รอรีอยู่แล้ววะ สวยจัด มาน้องให้เร็วเลย ไอ้เหี้ยแม่งโดนอีกอะ แต่การที่มันตายมันก็หัวใจลดก่อนเราปะ เนี่ย อันนี้มั้ง ยังไงยังไง โอเครอด เรียบร้อย อันนี้มันก็รอดเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเดียว เรามีสิทธิ์ที่จะ skip turn ได้สอง turn เนี่ย อืม ก็ดีนะเอามาหนึ่งแล้วกัน skip turn มันก็เสี่ยงอยู่นะ อันนี้แล้วกัน ไม่โดนยาในรอบถัดไป อันนี้หนึ่งในสอง อันนี้แล้วกัน เคลียร์รอดครับ อื้อหือยังเสียว เฮ้ยทำไมมันมีค้อนอีกแล้วคุณผู้ชมครับ ผมยังไม่ได้ค้อนเลยนะ แต่ค้อนเหมือนเป็นตัวทำลายยาไปเลยอ่ะ เหมือนกำจัดยาไปนั้นออกจากเกมไปเลย ประมาณนั้น มึงใช้เทพมึงไม่น่าจะโดนหรอก เออ อันไหนดีอ่ะ อันนี้แล้วกัน อยู่ตรงกลางดี รอดครับ โอ้โห แต่หัวใจผมก็ยังตามมันอยู่หนึ่งอันนะ โอ้ยแสดงว่าเม็ดนี้โดนแน่ดิ เอ้ยหรือมันโดนไปแล้ววะ ลืม เฮ้ย อันนี้ดูเด้งๆ อันนี้แล้วกัน โอ้ยเฮียโดน บ้าเอ้ย แต่หัวใจเท่ามันแล้วนะ อันนี้โดนไหมเนี่ย จำไม่ได้ว่ะ ไม่โดนปะ เฮียจำไม่ได้ โอ้เชี่ยเอ้ย ตรงนี้กู skip turn ดีกว่า ผมจะตายแล้วว่ะรอบนี้ มาไม่ดีเอ้ยเอายาเอาค้อนมาลองหน่อย เช็คยาดีไหม ก็ดี อยากได้ มา อันนี้หนึ่งในห้าครับ อันนี้หนึ่งในสาม อันนี้หนึ่งในสอง จัดไปตามนั้น เปิดก่อนเลย ไม่น่าลืมเราที่แล้วเลยว่ะ เสียดายมากเลยอะ ลูกนี้ก็ skip turn ไปแล้วก็ง่ายกว่าละ บอทแม่งใช้ของเก่งมาก เฮ้ย จำว่า เอ้ย โอ้ แสดงว่าเม็ดนี้ใช่ว่ะ สแกนแล้วกินเลยแหละ อืมเว้ยนี่ดูใกล้ตัวดีนะ น่าจะปลอดภัย โอเค ปลอดภัยจริงครับ ของเหลือเยอะมันสองชิ้นอะเอ้ย ชิ้นหนึ่งเอ้ย สองชิ้นถูกแล้ว ผมมีสี่ มีสอง อืม ความน่าจะเป็นก็ยังอยู่เยอะอยู่นะครับ ไม่น่าสวยนะ ไม่น่านะ โอเค ร้อยหัวใจ หรือว่าเราเราได้หัวใจเราหมดวะ เนี่ย เวลามัน เวลาเราหัวใจลดมันจะแบบลดตามเร็ว เราเร็วเลยอะ มันเริ่มมีตุ่มๆนี้แล้วอะ ตอนแรกเราเหมือนจะมีเหมือนกันนะ แต่ว่ารอบนี้ไม่มีว่ะ สแกนหน่อยละกันอันนี้ ผมอยากกินดาเมจเขียวให้หมดก่อน อ่า ยิ้มครับผม งั้นกินเลยดิ เซฟ โอเค อันนี้มันโดนไปยังหวะลืมว่ะ แต่อันเนี้ยสองอันเนี้ย มันเหลือหนึ่งในสองถ้าจำไม่ผิด ทำลายไม่ดีแล้วกัน เอ้ย ทำลายนี้กัน ทุบทิ้งแม่ง ดีไหมวะเนี่ยทำถูกไหมวะ เฮ้ย โอ้โหผม พลาดไม่ได้แล้วอะ เหลือหัวใจเดียวแล้วอะ จบเทิร์นเลยแล้วกัน เอาไป ไอ้โปน โดนปะ ผมคิดว่าไม่น่าโดน เรียบร้อย จริงด้วย เหี้ยดีนึกไม่เลือกตั้งแต่แรก หัวใจเหลือหนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้วครับ เสมอกันหนึ่งหนึ่ง อันนี้รอด อันนี้รอดใช่ปะ เพราะมัน หนึ่งในสาม โอเค เชี่ยเม็ดนี้ต้อง เฮ้ย โอ้โห ขอให้มึงโดนเถอะ เหี้ย โอเค โอ้ย เหี้ย มันตายใช่ไหมน่ะ เรียบร้อยดิ ขอบคุณมากสำหรับการ เทสโปรเจกต์ของเรา เอาละครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Side Effect นะครับ ก็เป็นเกมสั้นๆที่ให้เราได้วัดดวง แล้วก็วิธีการ ใช้ไอเทมยังไงให้ รอดออกมาจากโปรเจกต์ สุดหลอนนี้ได้นะครับ สำหรับใครอยากไปเล่นก็ ในเว็บ ไอ จี ซี เอช นะครับผม เป็นเกมโหลดฟรีอยู่ตอนนี้ ก็สนุกดีนะผมว่า เป็นเกมสั้นๆนะครับ ราวหนึ่งก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ จะกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เกมหน้านะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีชัย โชคชัยวับ ตั้งตรง ตั้งตรง